มงคลสูตรตอนที่สามสิบแปด
วันนี้จะพูดถึงมงคลสูตรต่อจากคราวที่แล้ว ในข้อที่ว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลอันสูงสุด คราวที่แล้วได้พูดถึงการสงเคราะห์ญาติ โดยที่พระโพธิสัตว์ท่านได้เสวยพระชาติเป็นสุนัขแล้วก็ทำการสงเคราะห์ ญาติของพระองค์ด้วย แล้วก็สงเคราะห์ ญาติที่พระองค์รู้จักคือพระราชาและข้าราชบริพารของพระราชาตลอดจนบริวารชนอื่นๆ ให้ตั้งอยู่ในประโยชน์ทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกหน้าและในประโยชน์สูงสุด ได้ชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์ญาติทั้งญาติโดยตรงกับทั้งญาติที่เป็นผู้ที่รู้จัก ไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนาพอที่จะมีตัวอย่างเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องการสงเคราะห์ญาติอีกหรือเปล่าครับ
มีเรื่องกาในกากาชาดกวรรคที่สิบสี่แห่งเอกนิบาต มีข้อความว่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นกา มีกาประมาณแปดหมื่นห้อมล้อมอยู่ในสุสานใหญ่ ภายหลังวันหนึ่ง ปุโรหิตของพระเจ้าพาราณสี อาบน้ำที่แม่น้ำนอกพระนครแล้ว เข้าไปพระนคร ขณะนั้น มีกาสองตัว จับอยู่บนยอดซุ้มประตูพระนคร ในกาสองตัวนั้น ตัวหนึ่งพูดว่า แน่เพื่อน เราจะถ่ายเวทรดหัวพราหมณ์คนนี้ กาอีกตัวหนึ่งห้ามว่า อย่าทำเลย คนนี้เป็นอิสระชน การเป็นเวรกับอิสระชนร้ายนัก เพราะคนชนิดนี้โกรธขึ้นมาแล้ว ก็จะฆ่ากาพินาศสิ้น กาตัวนั้นไม่เชื่อ ขืนทำอย่างนั้น พราหมณ์โกรธแล้วผูกเวรในกาทั้งหลาย ภายหลังสตรีคนหนึ่ง ตากข้าวเปลือกไว้แล้วรักษาอยู่ ได้ตีแพะที่มากินข้าวเปลือกด้วยดุ้นไฟ ไฟติดขนแพะนั้น แพะคิดว่าเราจะให้ไฟดับ ก็วิ่งไปโรงช้างโดยเร็ว สีตัวเข้าที่กระท่อมหญ้าแห่งหนึ่งใกล้โรงช้าง กระท่อมก็ลุกโชนขึ้นเปลวไฟลุกขึ้นจากกระท่อมติดโรงช้าง เมื่อโรงช้างไหม้อยู่ ช้างเป็นอันมากที่ถูกไฟไหม้ มีร่างกายเป็นแผล พวกหมอรักษาช้างไม่สามารถจะรักษาให้หายได้ จึงกราบทูลแด่พระราชา พระราชาจึงดำรัสถามปุโรหิตว่า ท่านรู้จักยาอะไรอะไร ที่จะรักษาบ้างหรือ ปุโรหิตทูลว่ารู้จักพระเจ้าข้า ได้น้ำมันเหลวของกามารักษาจึงจะควร พระราชาตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น พวกท่านจงฆ่ากา เอาน้ำมันเหลวมาเถิด จำเดิมแต่นั้นมา พวกมนุษย์พากันฆ่ากาทั้งหลาย ก็ไม่ได้น้ำมันเหลว จึงทำให้เป็นกองในที่นั้นๆนั่นแล มหาภัยได้เกิดขึ้นแก่กาทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทราบเหตุนั้นแล้ว ประสงค์จะทำยาติสังคหะ ระลึกถึงบารมีทั้งหลาย ทำเมตตาบารมีให้เป็นปุเรจาริก บินเข้าไปโดยเร็วรวดเดียว ก็เข้าไปทางช่องพระแกนใหญ่ที่เปิดอยู่ เข้าไปภายใต้ราชอาสน์ ขณะนั้น คนผู้หนึ่งมุ่งจะจับพระโพธิสัตว์นั้น พระราชาทรงห้ามเขาไว้ พระโพธิสัตว์พักอยู่หน่อยหนึ่งแล้ว ก็ออกมาจากใต้พระแท่น กราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า อันธรรมดาพระราชาครองราชย์ไม่ถึงอคติ ด้วยอำนาจฉันทาคติเป็นต้นจึงจะชอบ ก็การงานใดๆ เป็นกิจที่ควรจะทรงกระทำ การงานนั้นๆทุกสิ่ง ควรทรงพิจารณาก่อนแล้วจึงทำ อันหนึ่ง การงานใดเมื่อทรงทำ จะสำเร็จประโยชน์ได้ การงานนั้นแลควรทรงทำ การงานอันตรงกันข้ามนี้หาควรทรงทำไม่ แท้จริง พระราชาทั้งหลายในปางก่อน ย่อมไม่ทรงทำการงาน ที่เมื่อทำลงไปไม่สำเร็จประโยชน์ ปุโรหิตเป็นคนรู้อำนาจแห่งเวร จึงได้กล่าวมุสาวาท ชื่อว่าน้ำมันเหลวของพวกกาหามีไม่ พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว มีพระหฤทัยเลื่อมใส ให้พระโพธิสัตว์นั้นจับที่พระราชบัลลังก์ทองอันเป็นมงคล ให้คนทาระหว่างปีกทั้งสอง ด้วยน้ำมันอันหุงได้ร้อยครั้งพันครั้ง ให้พระราชทานสุธาโภชอันควรแก่พระราชาในจานทอง ให้ดื่มน้ำแล้ว ดำรัสถามพระโพธิสัตว์นั้น ผู้อิ่มดีแล้วว่า ดูก่อนบัณฑิต เพราะเหตุไร กาทั้งหลายจึงไม่มีน้ำมันเหลว พระโพธิสัตว์เมื่อจะแสดงธรรมประกาศเหตุแด่พระราชา ได้กล่าวคาถานี้ในกากชาดกว่า กาทั้งหลายถูกชาวโลกทั่วไปเบียดเบียนแล้ว มีใจหวาดเสียวอยู่เป็นนิจ เหตุนั้นน้ำมันเหลวของกาเหล่านั้น ผู้เป็นญาติของพวกข้าพระพุทธเจ้าจึงไม่มี พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว ทรงบูชาพระโพธิสัตว์ด้วยราชสมบัติ พระโพธิสัตว์ถวายราชสมบัติคืนแด่พระราชาตามเดิม ยังพระราชาให้ทรงตั้งอยู่ในเบญจศีล ทูลขอความไม่มีภัยแก่สรรพสัตว์แล้วหลีกไป พระราชาพระราชทานอภัยแก่สรรพสัตว์แล้ว ทรงเริ่มตั้งทานประจำไว้แก่กาทั้งหลาย ให้หุงข้าวประมาณสิบเอ็ดทนาน ขยำด้วยอาหารอันมีรสอร่อยต่างๆ แล้วให้แก่กาทั้งหลายทุกวัน ส่วนเครื่องเสวย พระราชทานแก่พระโพธิสัตว์ฉะนี้แล
จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าพระโพธิสัตว์ ในทุกพระชาติที่พระองค์ทรงเสวยชาติไม่ว่าจะเสวยชาติเป็นอะไร พระองค์ก็ทรงสงเคราะห์ญาติทั้งหลายด้วย คือทั้งญาติที่เป็นสายโลหิตของพระองค์ ทั้งที่เป็นบุคคลที่พระองค์ได้พบปะพบเห็นรู้จัก เช่นในตัวอย่างเรื่องของกาตามที่อาจารย์กาญจนาได้ เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ ท่านสงเคราะห์พระญาติของพระองค์ในสมัยที่เสวยชาติเป็นกานั้น คือทำให้ญาติเหล่านั้นนี่พ้นจากภัยคือการถูกฆ่าถูกประหาร ทรงสงเคราะห์ทั้งทางกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมทางกายกรรมนั้นพระองค์ก็เสี่ยงบินเสี่ยงเสี่ยงความตายเข้าไปเพื่อที่จะเฝ้า พระราชาทางวจีกรรมนั้นก็ด้วยการชี้แจงด้วยเหตุด้วยผล ให้พระราชาทรง เข้าพระทัย ชี้แจงเหตุชี้แจงผลตามความเป็นจริง แล้วก็ในที่สุดก็แสดงธรรมแก่พระราชา พระราชาก็ทรงเลื่อมใสและก็ตั้งอยู่ในเบญจศีลจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ทูลขออภัยทานแก่ กาทั้งหลาย พระราชาก็ทรงปิติสมนัตยินดีแล้วก็ทรงพระราชทานอภัยแก่สัตว์ทั้งปวงด้วย แล้วก็ให้อาหาร ที่ดี อย่างอุดมสมบูรณ์แก่ ญาติทั้งหลายเหล่านั้นของพระโพธิสัตว์ด้วย ส่วนในทางมโนกรรมนั้น ท่านได้ชี้แจงเหตุและผล ที่เป็นไปด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง และประกอบด้วยจิตที่ประกอบด้วยปัญญา แสดงเหตุและผล แสดงทางที่ผิดทางที่ถูกแล้วแสดงธรรมในส่วนที่เป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็ได้ชื่อว่าได้ช่วยเหลือทางมโนกรรมคือจิตที่ปรารถนาดีและเป็นจิตที่ประกอบด้วยปัญญาซึ่งพระองค์ทรงสะสมปัญญาบารมีมาซึ่งพระองค์ทรงสะสม หรือบำเพ็ญบารมีมาตามลำดับไม่ว่าจะเป็น ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี บารมีแต่ละอย่างนั้นล้วนแต่ประกอบไปด้วยปัญญาทั้งนั้นฉะนั้น พระโพธิสัตว์แม้ทรงเสวยพระชาติเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ทรงมีปัญญา จิตที่ประกอบด้วยปัญญานั้นได้ทรงช่วยเหลือทั้งหมู่ญาติทั้ง สัตว์ทั้งหลายที่พระองค์ได้พบเห็นคือผู้ที่รู้จักทั้งญาติโดยตรงและก็ญาติโดยอ้อม ตามที่อาจารย์กาญจนาได้เล่าให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี้ อาจารย์กาญจนาไม่ทราบว่าจะมีอุทาหรณ์อะไร เกี่ยวกับ การสงเคราะห์ญาติเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าครับ
มีเรื่องนกไมหกะ ใน ไมหกะสกุณชาดก มีข้อความว่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดเป็นบุตรเศรษฐี มีทรัพย์ประมาณแปดสิบโกฏในเมืองพาราณสี โดยการล่วงไปแห่งมารดาบิดา ได้สงเคราะห์น้องชาย จ่ายทรัพย์สร้างโรงทานไว้ใกล้ประตูบ้านให้ทานใหญ่ อยู่ครองเรือนเป็นลำดับมา ในเวลาที่บุตรเดินได้เห็นโทษในกามและอานิสงส์ในบรรพชา ได้มอบทรัพย์ทั้งสิ้นพร้อมกับบุตรและภริยาให้น้องชาย แล้วออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญฌานและอภิญญาให้เกิดแล้ว อยู่ในหิมวันตประเทศ ฝ่ายน้องชายของดาบสนั้นได้บุตรคนหนึ่งจึงดำริว่า เมื่อลูกของพี่ชายเรายังมีชีวิตอยู่ทรัพย์จะเป็นสองส่วน เราจะฆ่าลูกของพี่ชายเสีย วันหนึ่งเขาได้กดทารกนั้นให้จมในแม่น้ำตายแล้ว อาบน้ำแล้วไปสู่เรือน ถูกภริยาของพี่ชายถามก็ตอบว่า เด็กนั้นเล่นอยู่ที่แม่น้ำ ภายหลังฉันค้นหาก็ไม่พบ พี่สะใภ้ร้องไห้แล้วได้นิ่งอยู่ พระโพธิสัตว์ทราบเหตุนั้นแล้วดำริว่า เราจะทำกิจนี้ให้ปรากฏจึงเหาะไปสู่เรือนน้องชายทางอากาศ ฉันโภชนะอย่างดีที่น้องชายถวายแล้วถามว่าเด็กนั้นไปไหน น้องชายตอบว่า ตายเสียแล้วในที่ที่เล่นน้ำขอรับ พระโพธิสัตว์กล่าวว่าแน่คนชั่ว กิจที่เจ้าทำแล้วได้ปรากฏแก่เราเจ้าฆ่าเด็กนั้นเสียเพราะเหตุนี้มิใช่หรือ ตัวเจ้าจะพึงสามารถรักษาทรัพย์ที่จะฉิบหายอยู่ด้วยอำนาจภัยมีราชภัยเป็นต้นได้หรือ อาการกระทำของนกที่ชื่อว่าไมหกะ และของตัวเจ้าจะต่างอะไรกัน เมื่อแสดงธรรมด้วยพุทธลีลาแก่น้องชาย ได้ภาษิตคาถาเหล่านี้ในไมหกะสกุณชาดกว่า นกชื่อไมหกะที่เที่ยวไปตามข้างเขาและซอกเขา บินขึ้นจับต้นไม้เรียบมีผลสุก ร้องหวงอยู่ว่าของเราของเราดังนี้ เมื่อมันพร่ำอยู่อย่างนั้น ฝูงนกทั้งหลายต่างพากันมากินผลไม้เรียบแล้วก็บินไป นกนั้นก็ยังบ่นเพ้ออยู่นั่นเองฉันใด บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน รวบรวมทรัพย์ไว้ได้มากแล้ว ไม่บำรุงตนเองและญาติทั้งหลายตามส่วน เขาไม่ใช่สอยเป็นค่านุ่งห่ม อาหาร ระเบียบ และเครื่องรูปไล้อะไรอะไร และไม่สงเคราะห์หมู่ญาติสักครั้งเดียว เมื่อเขากำลังบ่นพร่ำหวงว่าของเราของเราอยู่อย่างนั้น พระราชาทั้งหลาย หรือพวกโจร หรือพวกทายาทผู้ไม่เป็นที่รัก มาเอาทรัพย์ไป คนนั้นก็ยังบ่นเพ้ออยู่นั่นเอง ส่วนปราชญ์อาศัยโภคทรัพย์ สงเคราะห์ญาติทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ท่านจึงได้รับเกียรติคุณ ละโลกไปแล้ว ย่อมบันเทิงในสวรรค์ พระโพธิสัตว์ ครั้นแสดงธรรมแก่น้องชายอย่างนั้นแล้ว ให้ทำทานที่น้องชายได้เลิกเสีย ให้คงเป็นปกติแล้ว ไปสู่หิมวันตประเทศอย่างเดิม เป็นผู้มีฌานไม่เสื่อม ทำกาละแล้ว ก็ได้ไปอุบัติยังพรหมโลก ฝ่ายน้องชายของพระโพธิสัตว์นั้น บัดนี้ได้เกิดเป็นอาคันตุกะเศรษฐี อาคันตุกะเศรษฐีนั้นมิได้ทำบุญตลอดชีพ ทำกาละแล้วได้เกิดในโรรุวานรก พวกราชบุรุษได้ขนทรัพย์ของอาคันตุกะเศรษฐีไรเล่าซึ่งหาบุตรไม่ได้ เข้าสู่ท้องพระคลังของพระเจ้าประเสนทิเจ็ดวันเจ็ดคืน
จากตัวอย่างในเรื่องนี้ที่พระโพธิสัตว์ ท่าน ได้เสวยพระชาติในชาติหนึ่ง ซึ่งท่านได้ออกบวช และก็มอบทรัพย์สมบัติให้แก่น้องชายดูแล ก็เป็นตัวอย่างเรื่องของท่านได้สงเคราะห์ ญาติคือสงเคราะห์น้องชายด้วยแล้วก็ สงเคราะห์ภรรยาและบุตรด้วย แต่ว่าในการสงเคราะห์ด้วยวัตถุสิ่งของในครั้งนั้น ก็เป็นประโยชน์กับน้องชายและก็กับภรรยาและบุตรของท่าน แต่ว่าด้วยเหตุที่น้องชายของท่านนั้นเป็นผู้ที่ละโมบโลภมาก ประสงค์ที่จะ ได้ทรัพย์สมบัติมาเป็นของตนคนเดียวก็ทำการฆ่าบุตรของพระโพธิสัตว์เสีย เพื่อที่จะรับมรดกทั้งหมดก็คือเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งหมด ส่วนพระโพธิสัตว์ท่านทรงทราบอย่างนั้นแล้วท่านก็เหาะมาจากที่อยู่ของท่านแล้วก็มาโปรดน้องชาย แล้วก็ชี้แจงในสิ่งที่ถูกที่ผิดแล้วก็สั่งให้น้องชายนั้น ให้ทำการแจกทานก็คือทำการ เปิดโรงทาน บริจาคทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงให้สงเคราะห์คนทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่าน ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ที่ควรจะพิจารณาว่า คนเราทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้นั้น ก็พยายามที่จะรวบรวมทรัพย์ ให้ได้มากที่สุด ส่วนมากแล้วก็จะเกิดความตระหนี่เหนียวแน่นเพราะว่าทรัพย์เหล่านั้นที่เราได้มานั้น ก็เป็นของของเรา เกี่ยวเนื่องกับเรา เพราะตัวเรานี่แหละเป็นคนหา ฉะนั้นก็เกิดความหวงแหนเกิดความตระหนี่ บางทีก็ไม่ใช้สอยไม่บริโภคเอง แม้ญาติพี่น้องเองก็เหมือนกับคนอื่นคือ เกิดความตระหนี่ซะแล้วก็ไม่อยากจะแบ่งปันให้แก่ใคร ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นตัวเองก็ไม่สงเคราะห์ญาติพี่น้องก็ไม่สงเคราะห์ย่อมได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนแม้ในโลกนี้ ชีวิตความเป็นอยู่นั้นก็กระเบียดกระเสียน จะทานอะไรที่อยากจะทานก็ไม่กล้าทานเพราะว่ากลัวมันจะหมดจะเปลืองจะสิ้นไป อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเบียดเบียนตนเองส่วน บุตรธิดาลูกหลาน หรือญาติพี่น้องก็ไม่ทำการสงเคราะห์ว่าเรื่องอะไรที่เราจะเอาสิ่งที่เรามีอยู่ที่เราหามาได้เป็นสมบัติของเรานั้นไปให้คนอื่นก็เนื่องจาก มัจฉริยะคือความตระหนี่ ที่เกิดขึ้นมา ท่านก็เปรียบกับนกที่อาจารย์กาญจนาได้ เล่าถึง คือนกไมหักกะ ชื่อของนก ก็คือคิริสานุทรีจร ก็หมายถึงอะไรหมายถึงนกที่เที่ยวไปตาม ไหล่เขาและก็ซอกเขา นกตัวนี้บินไป ไปเห็นต้นไม้เลียบที่มีผลดกก็เข้าไปบินเกาะกิ่งโน้นกิ่งนี้แล้วก็ตะโกนบอกว่าของฉันของฉันของฉันแล้วก็บินไปกิ่งโน้นกิ่งนี้จากต้นนี้ไปต้นโน้นจากต้นโน้นไปต้นโน้นก็ไปเรื่อยๆเพื่ออะไร ในการส่งเสียงนั้นด้วยความหวงแหน คิดว่าผลไม้เลียบนั้นเป็นของของตน ส่งเสียงร้องอันดังอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะ ขู่ไม่ให้นกเหล่าอื่นมา กินผลไม้เลียบนั้น แต่ไงก็ตามนกทั้งหลายเมื่อนกไมหกะร้องว่า ของฉันของฉันของฉันอยู่อย่างนั้น ก็ยังพากันบินมาแล้วก็กิน ผลไม้เลียบนั้นตามความต้องการของตัวเอง อันนี้ก็หมายถึงอะไรหมายถึงว่า นกไมหกะนั้นเข้าใจแล้วก็ยึดแล้วก็ถือว่า ต้นไม้เลียบผลทั้งหมด ที่เกิดขึ้นทั้งหมด นั้นน่ะเป็นของของตน แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ของนกเลยแต่นกนั้นก็หวงแหนเราพิจารณาดูแล้วก็น่าสงสารนกไมหกะ แต่ถ้าพิจารณาจริงๆแล้วเปรียบเทียบกับ คนเราที่ ยึดมั่นหวงแหนในสิ่งที่เราหามาได้ในทรัพย์สมบัติที่เรารวบรวมไว้ก็ติดข้องในสิ่งเหล่านั้น ว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นผู้ที่แสวงหามารวบรวมมาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าหากว่าเราไม่ใช้สมบัตินั้นหรือไม่ใช้ทรัพย์เหล่านั้นให้เป็นสุขในปัจจุบันก็เหมือนกับไม่มี ไม่สงเคราะห์ญาติพี่น้องใครๆให้รับความสบายตามสมควร ก็เหมือนกับ ไม่มีก็คือเหมือนกับไม่ได้ใช้เลยและในที่สุด ที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นทรัพย์สมบัติของเรา อันนั้นก็เป็นของเราอันนี้ก็เป็นของเราไม่ว่าจะเป็นบ้านก็เป็นของเราที่ดินก็เป็นของเรา เงินที่มีอยู่ก็เป็นของเราสมบัติทั้งหลายทั้งปวงก็มีอันโน้นบ้างมีอันนี้บ้างอันโน้นอันโน้นอันโน้นเยอะแยะมากมายเลยเป็นของเราทั้งหมดในที่สุดก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ แม้แต่ร่างกายของเราเองที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของของเรากายนี้ก็เป็นเรากายนี้ก็เป็นตัวตนของเรานั้นยิ่งกว่านกไมหากะอีก คือแต่ละขณะนั้นก็หมดไปสิ้นไป หายไป ชีวิตที่จะอยู่บนโลกนี้แต่ละขณะแต่ละขณะนั้น ก็มีเวลาที่ น้อยลงสั้นลงทุกทีทุกที ไม่ได้ยาวออกไปอีก วันเวลา ล่วงไปล่วงไปทุกวันชีวิตของสรรพสัตว์ก็สั้นลงทุกขณะทุกขณะทุกทีทุกทีทุกที ก็คือล้วนแต่ใกล้ระยะเวลาที่จะต้องทิ้งร่างกายที่เป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเรานี้ไว้ในโลกนี้ ทิ้งสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติที่เกี่ยวเนื่องในกายนี้ทั้งหมดไว้ในโลกนี้ ไม่มีใครเลยที่จะนำสิ่งที่คนคนนั้นยึดถือว่าเป็นของของตนเป็นตนเป็นตัวตนของตนนั้นไปได้เลย ถ้าหากว่าเรา มีชีวิตอยู่ใช้สอยทรัพย์สมบัติที่หามาได้ด้วยความยากลำบากนั้นให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตัวเราเองและก็เป็นประโยชน์ทั้งแก่ สามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานเหลนญาติทั้งหลายและบุคคลที่เราได้รู้จักคุ้นเคย ให้ได้รับประโยชน์ด้วยการสงเคราะห์ตามสมควร สิ่งนั้นก็จะเป็นประโยชน์ ทั้งแก่เราเองและแก่คนอื่น ในขณะเดียวกันในสิ่งที่เราได้สละได้แบ่งปันไปนั้น ก็ได้ชื่อว่าถือเอาทรัพย์อันเป็นเหตุแห่งสมบัตินำติดตัวไปได้ ก็ได้ชื่อว่า ถือเอาทรัพย์ อันเป็นสาระจากทรัพย์ที่ไม่เป็นสาระ ก็ได้ชื่อว่าเป็นการ สะสม อริยทรัพย์ติดตัวไปทุกหนทุกแห่งซึ่งเป็นทรัพย์ที่ปลอดภัย ไม่มีใครที่จะสามารถ ทำลายได้ น้ำก็ท่วมไม่ได้ไฟก็ไหม้ไม่ได้ ใครก็เบียดเบียนไม่ได้ ติดตามไปในทุกหนทุกแห่ง ถ้าหากว่าเราเข้าใจอย่างนี้ก็จะได้ประโยชน์ในการที่จะสงเคราะห์ทั้งตัวเองด้วยสงเคราะห์ทั้งญาติด้วย และสงเคราะห์เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในโลกนี้ด้วยทั้งในโลกหน้าด้วย และเป็นเสบียงในการที่จะเดินทางไกลในวัฏสงสารด้วย โดยที่เดินทางไม่ได้อัตคัดขัดสนมีทั้งข้าวและน้ำมีทั้งปัจจัยสี่พร้อม อันนี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาเรื่องของการสงเคราะห์ ก็ เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งทั้งแก่ตัวเราเองทั้งแก่คนอื่นและแก่บุคคลที่เราได้รู้จัก มิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นเหมือนกับนกไมฮากะที่ ร้องตลอดเวลาว่าของฉันของฉันของฉันในที่สุดก็ ไม่ได้เป็นของนกนั่นเลยนกอื่นก็ พากันมาจิก กินจนหมดสิ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องพิจารณาใคร่ครวญ